สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผม ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เจดีย์ปะการัง เขาธาตุนะครับอำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ <coughs> ตรงนี้ก็จะสามารถมองเห็นวิวทะเลในระยะไกลได้เลยครับ ตอนนี้ก็อยู่บนเนินเขาเล็กๆนะครับ เมื่อคืนนี้เราพักกันน่าจะประมาณตรงนู้นนะครับ เขาลูกนู้น <coughs> วันนี้ก็พาเพื่อนๆนะครับ มาชมวิวนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพระธาตุนะครับ อยู่ทางด้านนู้นนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราพาเดินขึ้นไปรับชมกันนะครับ ตรงนี้ก็จะทำบุญได้ด้วยนะครับ สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาก็ว่ากันไป ข้างบนก็จะมี พระธาตุ อะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวขึ้นไปหาข้อมูลก่อนนะครับ นี่ก็เป็นเจดีย์ ปะการัง โอ้ สวยงาม ตามฉบับของภาคใต้เลยนะครับผม นี่ก็อยู่บนยอดเขา นี่ครับ มองเห็นไหมครับเพื่อนๆ ก็เป็นเจดีย์ทรง ลังกานะครับ จะทรงคล้ายๆวัดพระมหาธาตุในเมืองนะครับ เราจะมียกช่อด้วยนะครับ เห็นเขามี เชือกนะครับ ไปประดับนะครับ ประมาณนี้ครับผม ก็บนนี้ก็ มาไหว้พระนะครับ แล้วก็สามารถชมวิวทะเลทางด้านนู้นได้นะครับ ก็มีจุดถ่ายรูปตรงนู้นนะครับ กับบริเวณตรงนี้นะครับ โอเคเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปหาถ่ายรูปกันนะครับ แล้วเราก็จะเดินทางกันต่อนะครับ